การจำคำศัพท์เป็นหมวดหมู่จะช่วยให้เราจำได้ดีและจำได้เร็วมากขึ้น และสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดหมู่เกี่ยวกับการเรียนค่ะ นั่นก็คือคำว่าเรียน ฝึกฝน และทบทวน คำศัพท์ทั้งสามคำนี้มีใน เอช เอส เค ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสามคำนี้จะออกเสียงว่ายังไง และใช้ยังไงบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ ศัพท์คำที่หนึ่ง 学习学习 คำนี้มีความหมายแปลว่าเรียนค่ะ ตัวอย่างการใช้他在教室学习他在教室学习他在教室学习เขาเรียนอยู่ในห้องเรียน คำนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะคะ เขาเรียนอยู่ในห้องเรียน ซึ่งตรงนี้เป็นไวยากรณ์ปกติของภาษาจีนนะคะ ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน เช่น他在商店买东西เขาอยู่ที่ร้านค้าซื้อของ หรือว่าเขาซื้อของอยู่ที่ร้านค้า หรือประโยคนี้นะคะ他在教室คำว่า在แปลว่าอยู่ที่คำว่าเจียวชื่อคำนี้แปลว่าห้องเรียน他在教室ทำอะไร คำกริยาก็คือ学习คำว่า学习คำนี้นะคะ บางครั้งเราจะเห็นคนเขียนสั้นๆว่าเฉียแค่คำเดียว ความต่างกันก็คือ หากจะใช้คำว่าเฉียเพียงคำเดียวนะคะ ต้องมีกรรมมารับด้วยค่ะ แต่หากไม่มีกรรม เช่นประโยคนี้ เราจะใช้คำว่าเฉียฉีได้เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างต่อไป他在学习做中国菜。他在学习做中国菜。他在学习做中国菜。เขากำลังเรียนทำอาหารจีน คำว่า在ประโยคที่แล้วแปลว่าอยู่ที่ แต่ในประโยคนี้นะคะ จะแปลว่ากำลัง เพราะนำหน้าคำกริยาก็คือคำว่า学习他在学习เขากำลังเรียน เรียนอะไร ก็คือเรียน做中国菜做中国菜ก็คือทำอาหารจีนนะคะ มาจากคำว่าจั่วที่แปลว่าทำ และคำว่าจงกัว菜ที่แปลว่าอาหารจีนค่ะ ประโยคนี้นะคะ มีกรรมหรือว่ามีการบอกว่าเรียนอะไร เราสามารถละพูดแค่คำว่าเฉียคำเดียวได้ ดังนั้นจึงสามารถพูดว่า他在学做中国菜แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ他学习很努力他学习很努力他学习很努力เขาเรียนหนักมาก หรือจะแปลว่าเขาขยันเรียนมาก หรือเขาตั้งใจเรียนมากก็ได้ค่ะ เพราะคำว่า努力นอกจากจะแปลว่าขยันทำงานหนัก ยังสามารถแปลว่าตั้งใจทุ่มเทได้ด้วยค่ะ我喜欢学习中文。我喜欢学习中文。我喜欢学习中文。ฉันชอบเรียนภาษาจีน คำว่า喜欢แปลว่าชอบ学习เรียน中文คำนี้แปลว่าภาษาจีนค่ะ我喜欢ฉันชอบ学习中文เรียนภาษาจีนคำที่สองนะคะ 练习练习คำนี้มีความหมายแปลว่าฝึก หรือว่าฝึกฝนค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ练习发音练习发音练习发音ฝึกออกเสียง คำว่า 发音 คำนี้แปลว่าออกเสียงนะคะ หรือบางครั้งเราจะพูดสั้นๆว่า ฟาเฉยๆก็ได้ เช่น这个字怎么发คำนี้ออกเสียงว่ายังไง练习发音คือการฝึกออกเสียง ช่วยทำให้การออกเสียงชัดมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ我从小练习书法我从小练习书法我从小练习书法ฉันฝึกคัดลายมือมาตั้งแต่เด็กๆ คำว่า从小คำนี้แปลว่าตั้งแต่เด็กๆ และคำว่า书法书法คำนี้แปลว่าคัดลายมือ我的练习题还没做完。我的练习题还没做完。我的练习题还没做完。แบบฝึกหัดของฉันยังทำไม่เสร็จ หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายนะคะ ก็จะแปลว่าฉันยังทำแบบฝึกหัดไม่เสร็จ คำว่าเลี่ยนสีถีเลี่ยนสีถีคำนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าแบบฝึกหัด คำว่าหาย แปลว่ายัง คง คำว่าเหมย แปลว่าไม่ หายเหมย ยังไม่ คำว่าจั่ว แปลว่าทำ และคำว่าหวาน คำนี้แปลว่าเสร็จ หายเหมย จั่วหวาน ยังทำไม่เสร็จ 多多练习，你的汉语会说得更好。多多练习，你的汉语会说得更好。多多练习，你的汉语会说得更好。ฝึกมากๆ คุณจะพูดภาษาจีนได้ดีขึ้น ตัวตัวเลี่ยนสี คำนี้แปลว่าฝึกมากๆ หรือบางครั้งเราจะพูดว่าเลี่ยนสีเลี่ยนสี แบบนี้ก็ได้นะคะ你的汉语แปลว่าภาษาจีนของคุณ会说得更好จะพูดได้ดีขึ้น และมาที่คำที่สาม คำว่า ฟู่ฉี ฟู่ฉี คำนี้แปลว่าทบทวนค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ我们再来复习一遍。我们再来复习一遍。我们再来复习一遍。พวกเรามาทบทวนกันอีกครั้ง คำว่า再แปลว่าอีก คำว่าหลายแปลว่ามา คำว่าหยีเปี้ยน คำนี้แปลว่าหนึ่งครั้ง再来复习一遍มาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้ง我要复习数学。我要复习数学。我要复习数学。ฉันต้องทบทวนวิชาคณิตศาสตร์ คำว่า数学แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ หรือว่าวิชาเลขนั่นเองค่ะ明天考试，我还没复习了。明天考试，我还没复习了。明天考试，我还没复习了。พรุ่งนี้มีสอบ ฉันยังไม่ได้ทบทวนเลย คำว่า明天แปลว่าพรุ่งนี้ คำว่า考试แปลว่าสอบ หรือว่าการสอบ明天考试จึงแปลว่าการสอบในพรุ่งนี้我还没复习了ฉันยังไม่ได้ทบทวนเลย